มเนาะแก้มอายมันคือสินุ่มเนาะได้กอดอายคือสิอุ่นเนาะที่เว้ามานี้ก็เพราะว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนคันอายฮักน้องจะให้หอมคันอายหอมน้องจะให้กอดคันอายกอดน้องพร้อมจะบอกว่าฮักอายนั้นตลอดเวลาน้องคนนี้ยังบ่มีไผอยากให้อายมาเคียงข้างกายอยู่ด้วยกันแล้วสุขสบายเวลาเหงา
ละครสั้น FC เรื่อง วุ่นนักรักซะเลย ตอนเดียวจบมาแล้วนะคะ นี่ซูซี่ เธอพาฉันไปโรงเรียนสายอีกแล้วนะ เอาหน้าบะหมี่ สายนิดสายหน่อยไม่เป็นอะไร ไม่เป็นอะไรก็บ้าแล้ว เธอพาฉันสาย มา5 ครั้งแล้วนะ นี่ก็ครั้งที่6แล้วนะที่เธอพาฉันมาสายเนี่ย เอาเถอะหน้า ใส่นิสัยหน่อยจะเป็นอะไรไปกัน ถึงโรงเรียนสักที เฮ้ยฉันก็เข้าใจอยู่หรอกนะว่าเธอจะทำอะไรก็ได้อะเพราะเธอเป็นดาวโรงเรียน มันก็ดีอยู่หรอกนะที่มีเพื่อนเป็นดาวโรงเรียนแต่เธอมาสายบ่อยๆแบบนี้มันก็ไม่ดีเหมือนกันนะซูซี่ เอาหน้าบะหมี่ไม่เป็นอะไรหรอกเธอคิดมากไป เฮ้ย เรารีบไปกันเถอะนะซูซี่ จ้าจ้าจ้าบะหมี่ นี่มัน นาย โกโก้นี่มายืนทำอะไรตรงนี้อ่ะ ทักทายเขาหน่อยไหมอ่ะ ก็ได้หวัดดีนายโกโก้ นายมายืนทำไมตรงเนี้ย จะว่าไปแม่นายพ่อนายไม่น่าตั้งชื่อให้นายว่าโกโก้เลยนะชื่อเหมือนแมวบ้านฉันเลยอะ เฮ้ยนี่เธอกวนประสาทฉันเสมอเลย เฮ้ยไม่น่ามายืนเลย เขาหาว่าเรากวนประสาทงั้นเราไปกันเถอะ เออก็ไปกันดิ เดี๋ยวครูเข้าห้องก่อนพวกเราตายแน่ๆ ตายจริงๆแล้วแหละบะหมี่อ้าวทั้งสองคน ทำไมมาช้าอีกแล้วนะนี่มันครั้งที่6แล้วนะ บะหมี่ลูซี่ ลูซี่ก็เหมือนกันเป็นดาวโรงเรียนหัดทำตัวดีๆหน่อยเซ่ เฮ้ย เดี๋ยว ถ้ามีครั้งที่7อีกแล้วก็ ฉันจะฟ้องครูแน่เลยนะลูซี่เห็นไหมล่ะงานเข้าแล้วพวกเรา ฉันไม่แคร์หรอกนะ เพราะแม่กับพ่อฉันอยู่ต่างประเทศ ครูฟ้องได้ไงอะ คิดว่าจะทักทายดีๆ โหย ไม่น่ายืนรอเลย ไปดีกว่า เยนี่ วุ่น ก็จริง แต่ก็นิสัยน่ารักดีเหมือนกัน แต่ชอบกวนประสาทไปหน่อย เฮ้ย โหย ยืนรอเธอ สายฉันสายมากเลยนะเนี่ย ต้องรีบไปเรียนคาบต่อไปซะแล้ว สบ้าตายแล้วตอนนี้ เอาล่ะทุกคน ใครที่ตั้งใจเรียน คุณจะให้เกรด A โอเค ตั้งใจเรียน ฉันอยากได้เกรด A แต่ขออย่างหนึ่งนะ เรื่องมาสาย ไม่เกี่ยว เฮ้ย รีบทำดีกว่า วันนี้อารมณ์ดี พักเที่ยงแล้วล่ะเนี่ย ขึ้นไปอ่านหนังสือ หน่อยดีกว่า เฮ้ยถึงจะว่าไปนะ ห้องสมุดคนเงียบ อ่านหนังสือ การ์ตูนได้อย่างสบายเลย อ่านมังงะนั่นแหละจ้า เรื่องนี้กำลังมาแรง ดาบพิฆาตอสูร โอ้โหย นี่มันนายโกโก้ ขืนทำไป นายนี่ต้องด่าเราแน่ๆ แต่น่าแกล้งดีนี่ วุ่นวุ่นเขาไปหน่อยแล้วกัน ไหนๆก็วุ่นมาเป็น 2-3 เดือนแล้วอะ วุ่นให้หนักไปเลย ล่าเริง ฉันล่าเริงตลอดเวลา ได้อ่านหนังสือดาบพิฆาตอสูร เฮ้ยจะว่าไปอนิเมะภาค2ตอนไหนเขาจะเข้าฉายเนี่ย อยากดูสิแย่ โหยไม่ได้อ่านหนังสือ นี่เจอเธออีกแล้ว หวังว่าคงจะไม่กวนฉันนั่นเนี่ย เฮ้ยถึงฉันจะอ่านดังๆหน่อยแล้วกัน โหย จะอ่านดังๆได้ไงเนี่ย ภาษาญี่ปุ่นเต็มเลย งั้น ถึงมันจะมีคำแปลก็เถอะนะ แต่คำแปลตัวเล็กเกินไปไหมอะ เฮ้ยเธอคิดอะไรอยู่ในใจเนี่ย ยิ้มขนาดนั้นเลยเหรอ เธออ่านหนังสือการ์ตูนแน่เลย ดูสิ ยิ้มเล็กยิ้มใหญ่เลย จะว่าไป การ์ตูนดาบพิฆาตอสูรตอนนี้กำลังมาแรงเลย อย่าบอกนะว่าเธอก็ติดไปกับเขาด้วย ช่างเถอะไม่ใช่เรื่องของฉัน เฮ้ย เรื่องนี้สนุกจังเลยอะ เสียดาย ซื้อมาแค่เล่มเดียวที่เหลือรอดูอนิเมะเอาแล้วกัน เฮ้ย ซื้อมาแค่ ตอนแค่ ตอนอะไรอ่ะ เออใช่ ตอนที่ 26 ไม่ใช่สิ ฉันดูภาคที่ 1 ตอนที่ 26 จบไปแล้ว ฉันก็เลยซื้อภาคต่อจาก 26 มาอ่าน ใช่ใช่สนุก อะไรของเธอเนี่ย อยู่ๆก็ตะโกนออกมา น่ารำคาญชะมัด นี่เธอหยุดตะโกนได้แล้วรำคาญหนวกหู อะไรของนาย ฉันก็อ่านของฉันอยู่ดีๆ ไม่อยากรู้ก็ออกไปสิ ยายนี่นักวุ่น ประชันโลกเลยนะเนี่ย เฮ้ย จะบ้าตาย เธอจะเล่นกับฉันอย่างนี้ใช่ไหม ได้ ลูซี่ ฉันไม่ยอมใครง่ายๆหรอกนะ ล็อกเกอร์เธออยู่ไหน เธอต้องเจอฉันสักหน่อย ไม่ได้สักหน่อยแล้ว สักตั้ง นี่ล็อกเกอร์เธอ ฉันจะนัดเธอ ไปที่ดาดฟ้าของโรงเรียนเย็นนี้ มาดูกันว่าจะทำหน้าตายังไง ฉันเตรียมไว้ตั้งนานแล้วแหละ เจอฉันสักหน่อย เป็นไงกัน มารอดูกันว่าเธอจะเป็นไง เฮ้ย จะว่าไป ต้องเรียนคอมพิวเตอร์นี่หว่า โอ้ยข้าแต่ทำเรื่องไร้สาระ แต่ไม่สาระเท่าไหร่ รีบไปดีกว่า มาแล้วครับคุณครู ขอโทษนะครับที่ผมมาสาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รีบมานั่งเด็กชายโกโก้ แกนี่มาสายนะโกโก้ เออน่าขอโทษแล้วกัน ไว้ใต้ห่า ต้องเรียนข้าวทำอาหารนี่ว่า ตายแล้วตายแล้ว มัวยิ้มอยู่เลยฉัน โหยรีบไปดีกว่า นี่คาบคอม ของในอะไรนะจำชื่อไม่ได้ ช่างมันเถอะ มาแล้วจ้ามาแล้วคุณครูค่ะหนูขอโทษนะคะนี่หนูมาสาย มาสายอีกแล้วนะลูซี่ อ้าว แล้วบะหมี่ล่ะ เห็นเป็นไข้น่ะ คุณครูเลยให้กลับไปก่อน อ๋องั้นเหรอ เลิกเรียนสักที กดจะเลิก ไปเอากระเป๋าดีกว่า ฉันต้องไปเอาการ์ตูน ด้วยเรื่องใหม่ ใช่ ฉันกำลังติดอนิเมะ เฮ้ย พวกเธอ ช่างเหอะ เพื่อนห้องฉันเอง คือ คาบสุดท้ายก็ไปห้องสมุด แต่ฉันไม่ชอบไปนะสิ คาบสุดท้ายห้องสมุด ใช่ เดี๋ยวฉันจะไปเอาการ์ตูน วันนี้ไม่ได้อ่านเยอะเลย อ่านแค่การ์ตูนดาบพิฆาตอสูร เหลือแต่อีกอันนึงก็ยังไงภรรยาผมก็น่ารัก ใช่เรื่องนั้น ใช่เรื่องนั้นเลย เอ๊ะ นี่มันจดหมายอะไรเนี่ย นัดเจอกันดาดฟ้า ชื่อไม่มีหรอ เดี๋ยวช่างเถอะ อาจจะเป็นเพื่อนของฉันก็ได้ งั้นรีบไปที่ดาดฟ้าดีกว่าว้าวเขาอาจจะ ใช่ให้ฉันยืมหนังสือการ์ตูน ใช่เอซี่อาจจะให้ฉันยืม เพราะเธอก็อ่านอนิเมะเหมือนฉัน อาจจะเอชี่ ใช่เอซี่แน่นอน รีบขึ้นดีกว่า บันไดนี่ยาวชะมัดเลย ดัดดัด ตรงนี้แหละ ยืนรอ ยืนรอ เฮ้ยดูตรงนี้ทานดีกว่า เธอยังไม่มาอีกแล้วเนี่ย ต้องรีบไปดาดฟ้าแล้ว หวัดดีเพื่อนๆ หวัดดี หวัดดี ต้องเรียนอีกคาบนึงนะ เอ้ย ลืมไปเลยอ่ะ เรียนอีกคาบนึงนี่หว่า ได้เวลาเลิกเรียนแล้ว ไปก่อนเธอเลยละกัน พวกฉันกลับ บ้านก่อนนะจ๊ะ ไว้เจอกัน รีบไป รีบไป เดี๋ยวจะสาย จะให้ เธอรู้ไม่ได้ว่าเป็นฉัน เธอมาแล้วหรอกเหรอเนี่ย นี่เฮ้เธอ เฮ้ เฮ้เธอ เอ๊ะนั่นมาสิ่งไหนโกโก้นี่ นี่นายเป็นคนนัดฉันงั้นเหรอ หรือว่าฉันลืมหนังสือการ์ตูนอะก็ไม่ได้ลืมนี่ มีอะไรกับฉันเหรอ รีบพูดออกมาสิ เธอจะจดหมายฉันใช่ไหม ฉันเขียนข้างหลังด้วยไง ฉันลืมเพจด้านหลังน่ะ งั้นช่วยบอกฉันทีหน่อยละกัน ฉันชอบเธอไง ฮะ นายพูดอะไรนะ ฮะ นายบอกชอบฉัน งั้นเหรอ เธอก็พอเคยอ่านนี่ เธอเคยได้ยินไหมล่ะ วุ่นนักรักซะเลย เธอชอบมาวุ่นฉันจะตาย เป็นไง สเต็ปของฉัน นายโกหก นายแค่อยากเอาคืนฉันใช่ไหม ฉันพูดจริง ไม่จริงน่า เอาตรงๆ ก็ฉันพูดจริง ตรงๆก็คือตรงๆไง เธอจะปากอ้าปากค้างไหมล่ะ เฮ้ย จริงเหรอ ก็จริงสิ อย่าบอกนะว่าเธอดีใจเนี่ย ใช่นะดิ ฉันดีใจมากเลยนะ ฉันก็ชอบนาย อะไรของเธอเนี่ย ฉันก็แค่อยากให้นายเห็นอกฉัน ก็แบบนี้ไงล่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับละครสั้นเรื่องวุ่นนักรักซะเลย